สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงครับ มื้อนี้พบกับบ่าวชานะครับ มื้อนี้บ่าวชาจะพามารู้จักกับต้น ผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิโกนะครับ หรือว่าต้นผงชูรสนะครับ ว่าเขาแต่ละชนิดเขามีกี่ชนิดนะครับ แล้วก็เขามีประโยชน์และสรรพคุณอย่างไรนะครับ ผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิโกนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่เป็นต้นตัวเมียนะครับ ดูต้นตัวเมีย ลักษณะของใบของต้นตัวเมียนะครับ ก็จะเป็นใบลักษณะแฉกกว้างๆนะครับ แฉกกว้างๆมีประมาณ4-5 แฉกนะครับ พื้นที่ตรงใบก็จะหนากว้างนะครับ ลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าใบตัวเมียนะครับ มาดูตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือใบตัวผู้ของต้นผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนะครับ ของเขาก็จะเป็นใบแฉกเข้ามาลึกนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วก็นึกถึงใบมะละกอใช่ไหมครับ ใบมะละกอหรือว่าใบมันสำปะหลังนะครับ ก็เป็นพืชเช่นเดียวกับพืชมะละกอนะครับ ผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผักที่มีปริมาณสารอาหารที่มากนะครับ ที่มากจริงๆมีทั้งโปรตีน วิตามิน แล้วก็โพแทสเซียม แคลเซียมนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นพืชที่มีสารอาหารเยอะนะครับ แล้วก็มีสารอาหารเป็น 2 เท่าของผักโขมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบหรือชอบกินผักโขมนะครับ ที่เขาผักโขมก็จะมีปริมาณสารอาหารที่เยอะนะครับผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้นะครับ ก็นิยมนำไปทำอาหารนะครับทำกับข้าวนะครับ ก็จะนิยมไปทำเป็นผักไชยาผัดน้ำมันหอยนะครับ หรือว่านำไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะครับ หรือนำไปผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็นำไปใส่กับต้มหรือแกงนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าบางท่านทำอาหารนะครับที่ต้องการความอร่อยกลมกล่อมนะครับ ก็จะใส่ผักไชยาคะน้าเม็กซิโก หรือผักผงชูรสลงไปนะครับ ก็จะเพิ่มความกลมกล่อมส่วนที่นำไปทำประกอบอาหารนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ยอดอ่อนนะครับ หรือใบอ่อนนะครับ ใช้ยอดอ่อนหรือใบอ่อนนำไปทำอาหารส่วนเปลือกหรือลำต้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถลอกเปลือกออกนะครับ แล้วก็นำไปต้มนะครับส่วนสรรพคุณนะครับสรรพคุณของต้นผงชูรสนะครับ หรือผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี้นะครับสรรพคุณก็บำรุงเลือดบำรุงลมนะครับบำรุงสายตานะครับ แล้วก็ ลดคอเลสเตอรอลลดน้ำหนักนะครับ มีสรรพคุณ มากมายนะครับ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากนะครับ ในผักไชยาคะน้าเม็กซิโกของพวกเรา นอกจากว่าเราจะนิยมนำไปทำประกอบเป็นอาหารแล้วนะครับ ก็ยังนิยมนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ ผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าจะสามารถรับประทานสดได้ไหมนะครับ ก็คือผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนี่นะครับ จะมี สารไซยาไนด์นะครับ ที่เป็นเกิดจากพืชที่มียางสีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นการนำไปรับประทานนะครับ ก็ต้องนำไปต้มอย่างน้อย 1-2 นาทีนะครับ ให้ผัก เขา รสชาติของเขาให้ผักเขาสุกก่อนนะครับ แล้วถึงนำไปรับประทานนะครับ ผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนะครับ ก็จะมีสารไซยาไนด์ก็ข้อควรระวังนะครับ อย่านำไปต้มกับภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม เพราะว่าจะเกิด สารพิษ ขึ้นมาทำให้ โรคท้องร่วงนะครับ สามารถรับประทานอาหารเข้าไปแล้วจะทำให้ท้องร่วงนะครับ ก็ถือว่าผักไชยาคะน้าเม็กซิโกนะครับ รับประทานสด ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะอาจจะทำให้ท้องร่วง หรือว่ามีผักเป็นผักที่มียางนะครับ ก็จะ ทำให้ ร่างกายไม่ปกตินะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงก็จะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ